โอ้ มาเด้อทุกคน นอนตื่นแล้วอยากกินตำมะยม กินตำมะยมด้วยกันนะคะทุกคน ตำมะยมมะยมมะยม กินตำมะยมด้วยกันจ้าทุกคน ใส่น้ำตาลก่อน อยากกินมะยมก็เลยไปสอย มะยมมาตำ ดอยมะยม หน้าบ้านนะคะทุกคน นี่แหละไม่รู้เป็นอะไร คนแก่ คนแก่แต่อยากกินแต่เปรี้ยวๆ กินเมืองมุกดาหาร บ้านกกอก ตำมะยมค่ะทุกคน ตำมะยมกับแม่น้อยค่ะ สถานที่ใหม่ ผู้คนเข้ามากราบไหว้ ทุกคน ไม่รู้ว่าพอดียัง อือหือ ชิมก่อนนะคะทุกคนกินมัน อือหือ เยี่ยม ไม่ตำเยอะหรอก เพราะ เพราะต่อยบ่ได้เพราะเรา เงยหน้ามองไม่ได้มันแสบตา เอาถุงพลาสติก ถอยเอานะคะ ใส่ไม้ไม่ได้หล่นลงพื้นเด้อ มาแล้วก็มาล้าง เดี๋ยวล้างครกก่อน คนเรา อยากกินก็ต้องหากินใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวแม่น้อย ชิมให้ดูนะ อือหือ แซ่บ อยากกินจริงๆน้ำลายไหลเลย เหมือนกับ สาวๆจะมีเมนเนี่ย อือหือ แซ่บหลายเด้อ อย่าว่าไม่มีมารยาทนะ อยากกินให้เห็น แซ่บหลาย ไอ้เหมียว ป๊าด สวยไม่เอาลูกหนวกหู อือหือ อือหือ มานั่งกินนั่งกิน ยืนกินไม่ใช่แก้วเนาะ อือหือแซ่บหลาย แซ่บ แซ่บมากเลย
พ่อครับ แล้วเมื่อไหร่เราจะรวย
แซ่บ มาเด้อทุกคนมากินตำมะยมกับแม่น้อย อือหือ แซ่บอีหลีเด้อ อือหือ นอนตื่นขึ้นมาแล้วอยากกิน ได้กินจังหวัง แซ่บหลาย อืม แซ่บ อยากกินสมสมอยาก กินได้สมอยาก เห็นไหม ใครอยากกินเหมือนแม่น้อยไหม อืม ตำมะยมค่ะทุกคน ใส่พริกสองเม็ด อือหือ อร่อย เยี่ยม ถ้วยมาเลยเลยนะเนี่ย แซ่บ อือหือ เสียงกา แซ่บหลาย โอเคแม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วโลก เอฟ ซี ลุงป้า เพื่อนๆ YouTube ด้วยกันนะคะ ทุกคนลูกๆหลานๆ ต่างประเทศหรือเมืองไทยแม่น้อยก็ขอฝากทีมงานสะกิดข่าวทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณนะคะ ใครเดินทางมา องค์ปู่ปริจิตมาฉลองก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ปูนปูน กินโชว์สักคำ ให้คนอยากกินด้วย สู้ อือหือ